สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผมบุญยกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ผมก็ได้แบ่งปันหลายรายการแล้วนะครับ ผมหลักๆ ผมจะเอาถ้าเป็นเหรียญไขก็เป็นสีแดงสีส้มนะครับ ผมสำหรับเสมาผมเอามาอยู่2รายการนะครับ วันนี้นะเป็นอยู่ใน รายการชุดที่1นะครับเสมาป่าฉลุโรงยานะครับ เป็นรายการที่นิยมนะครับรองจาก เนื้อนวะนะครับ รายการล่าง แต่เนื้อไม่ล่างนะครับก็คือ เนื้ออัลปาก้านะครับ ผมหน้ากากเงินนะครับ รายการที่13แล้วก็เป็นทองเหลืองหน้ากากเงินนะครับ รายการที่14นะ2รายการนี้โอ้โหได้รับความนิยมมากเลยครับสำหรับชุดที่1นะครับ มาก่อนไปรับชมกันนะครับว่ามี เลขโค้ดอะไรบ้างนะครับผมเนาะ ผมมีอีกหนึ่งรายการที่จะ ให้พี่ๆได้รับชมนะสำหรับท่านไหนสนใจก็ แอด ID Line แล้วก็เบอร์โทรมานะครับนี่ รายการนี้เลยนะพี่เนาะเป็น เนื้อเงินปาดฉลุนะครับปาดฉลุ โรงยานะครับ ขอบน้ำเงิน ปีกแดงนะครับผมนี่ เลขโค้ดสวยๆเลยนะครับ เลขโค้ด132นะครับตอกน้ำเลิกนะสำหรับท่านไหนชอบรายการนี้ก็ แอด ID Line มาได้นะครับผมเนาะนี่ถ้าก็มาสอบถามได้นะครับจมูกสวยร้อยนะครับนี่ งานปะฉลุหนาๆแบบนี้เลยนะครับ ต้องตะแคงดูนะครับดูงานปะฉลุหน่อยนะครับ นี่ต้องตะแคงดูอย่างนี้นะครับผมเนาะนี่ เลขโค้ดสวยงามครับนี่ ไปดู รายการที่13 14เลยครับสำหรับรายการยอดนิยมใน ชุดทองคำป่าฉลุโรงยาที่1ก็ว่าได้นะครับ2รายการนี้นะครับรองจาก รายการบนๆนะครับ ก็2รายการนี้แหละครับเก็บได้แน่นอนนะผมเนาะวันนี้ว่าแพงวันหน้าแพงกว่านะครับสำหรับ2รายการนี้นะครับ เป็นรายการที่นิยม รองจากเนื้อบนๆก็ว่าได้นะครับมาดูรายการแรกนะผมเนาะผมไม่ได้แยกบล็อกนะครับผมเนาะว่าพี่ๆจะได้เป็นบล็อกทองคำหรือบล็อกอะไรนะก็ไปลุ้นกันเองนะครับผมให้ดูแรกก็เป็นบล็อกอะไรนะครับนี่ ผมให้ไปลุ้นเอาเองครับนี่ โอ้โหนี่นะครับ สามวงนะครับนี่คือบล็อกทองคำนะครับนี่ถ้าเป็น3วงแบบนี้นะบล็อกทองคำนะพี่ๆไปลุ้นเอาเองนะว่าจะได้บล็อกอะไรนะครับผมเนาะนี่ นี่เหรียญนี้จะไม่ใช่บล็อกทองคำนะจะมาเทียบให้ดูนะบล็อกทองคำกับไม่บล็อกทองคำนะนี่ เห็นตรงหัวครับนี่ตรงนี้จะ ไม่เป็นวงไม่มีวง3วงนะครับนี่2ใน4นะครับต้องขอแบบนี้ครับจะไม่มีวง3วงนะสำหรับถ้าเป็นบล็อกทองคำจะ มีวง3วงตรงนี้นะพี่ๆเนาะนี่ นะครับตะแคงดูเห็นไหม มีวง3วงนะครับนี่คือบล็อกทองคำนะครับอ่ะมา ดูแต่ละเหรียญเลยครับความสวยงามนะครับตัวไหนชอบเหรียญไหนรายการไหนก็ add ID Line แล้วก็เบอร์โทรขึ้นมานะครับอ่ะเหรียญแรกนะครับผมนี่ รายการยอดนิยมนะครับทองเหลืองหน้ากากเงินลงยาขอบแดงนะครับนี่ เลขโค้ด5678นะครับ นี่นะครับเหรียญแรกนะครับ ต่อไปเหรียญที่2นะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับหลายท่านก็ทักมาหลังไมค์ สนใจรุ่นไหนรายการไหนก็ทักมาสอบถามน้องได้นะผมนี่211โอ้โห21เลยนะครับนี่ ไปต่อเลยนะพี่ๆเนาะ418นะครับนี่ รายการยอดนิยมนะครับทองเหลืองนะผมนึกว่าเนื้อทองคำนะรายการนี้ ถ้าเทียบกับทองคำนี้ไม่ห่างเลยนะครับทองคำจะสุกกว่าหน่อยนึงนะครับนี่5652ครับ นี่นะครับไปแบบเรื่อยๆนะรายการนี้ ต่อไปนะครับ5435นะครับรายการนี้ โอ้โห อัดกรอบเข้าไปนี่ผมว่า <laughs> นึกว่าทองคำเลยนะครับนี่ ต่อไปนะครับ2742นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับพี่เนาะ5284นะครับ5284นะครับเหรียญนี้นะตอนไหนทักมาก่อนได้เลขโค้ดสวยนะครับผมขายราคาเดียวหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ด2หลัก3หลัก1หลักนะครับขายราคาเดียวกันหมดครับนี่ เหรียญเมื่อกี้โค้ดหลุดนะพี่เนาะขออภัยนะครับนี่ โค้ด84นี่หลุดนะ อ่ะมาดูต่อไปนะครับพี่เนาะนี่โอ้เยอะแล้ว ต่อไปเลยครับผมนี่492นะครับนี่ไปแบบไปเร็วนะพี่เนาะโดยรวมเหรียญสวยอยู่แล้วนะพี่เนาะรุ่นนี้เนาะ งานจมูกนี่ก็สวยนะแต่ขอแบบไปเร็วนะครับต่อไปนะครับ8606นะครับนี่ ชอบพิมพ์ไหนเนื้ออะไรทำไมมันติดไม่ค่อยอยู่นะครับ ชอบเนื้อไหนรายการไหนทักผมมานะครับมีแบ่งปันทุกเนื้อทุกรายการนะครับพี่เนาะอันนี้ เนื้อบนๆยังไม่ได้ทำคลิปลงนะครับ1285นะครับ1285นะครับ สวยงามนะครับไปลุ้นบล็อกเอานะครับไปลุ้นบล็อกเอานะเพราะพี่จะได้ บล็อกไหนนะครับไม่ได้แยกนะว่าบล็อกทองคำบล็อกอะไรนะให้ไปลุ้นเอาเองเลยครับ1243รายการนี้ โอ้โห สวยงามมากครับพี่ต่อไปนะครับผม5186นะครับ5186 ต่อไปนะครับซุ้มแดงนะครับเก็บได้นะครับเก็บได้ผมว่ารุ่นนี้แหละครับจะเป็นรุ่นที่ทรงคุณค่า ผมว่าเกิน1 ใน 10นะครับใครอาจจะขยับขึ้นมาที่นิยมแบบ ต่อจากพวกเจริญพรบนเจริญพรล่างนะครับไม่แน่นะครับอาจรุ่นนี้อาจจะ นิยม อาจจะเป็นม้ามืดนะครับม้ามืดมาแซงหลายๆรุ่นนะครับเพราะว่า ด้วย วัตถุประสงค์ต่างๆนะครับแต่วัตถุประสงค์ก็ดีทุกรุ่นแหละนะพี่เนาะ วัตถุประสงค์มันก็ดีทุกรุ่นนะครับผมเนาะแต่ว่า รุ่นนี้นะครับ เป็นวาระนะครับ วาระที่หลวงปู่พัดนะครับ ได้เลื่อนยศนะครับจากพระครูเป็นพระราชนะครับผมว่าสุดแน่นอนครับรุ่นนี้นะเก็บได้เก็บนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ต่อไปนะครับนี่พิจารณาเลขโค้ดตามนี้เลยพี่เนาะบางเหรียญก็ไม่ได้บอกนะ5647ครับ เลขโค้ดก็ตามที่น้องเขียนเลยนะครับ ต่อไปครับผม863นะครับนี่ อันนี้เป็นชุดที่4ที่5แล้วครับผมก็ได้แบ่งไปหลายชุดแล้วนะหลายรอบนะพี่ๆบางท่านก็ ทักมาหลังไมค์นะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับนี่อยากไลฟ์สดแบ่งปันนะครับแต่เวลาไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้นะนี่ ค่อยจะมีเวลามาไลฟ์นะครับ ต่อไปครับผม4394นะครับ งดงามนะครับจมูก คัดจมูกสวยให้นะครับคัดจมูกสวยให้นะ ส่วนมากงานจมูกไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ผมจะคัดสวยให้นะครับ2094รายการนี้2094ครับผม ไปต่อเลยครับผม1878 1878ต่อไปครับผม496นะครับข้างในขอดูรูปเพิ่มทักมาหลังไมค์ได้ครับ ID Line แล้วก็เบอร์โทรจะอยู่ มุมบนนะครับ ได้ครับ4099นะครับ ยังอยู่กับรายการทองเหลืองต่อไปเป็นรายการอันปาก้าหน้ากากเงินนะครับพี่ๆเนาะนี่3440นะครับนี่ เหรียญแรกนะครับ ต่อไปนะครับ4426นะครับ4426ต่อไปนะครับ2575นะครับนี่เก็บถ้าจะเก็บชุดน้ำเลิกนะครับ ชุดน้ำเลิกน่าเก็บมากนะครับ จำนวนการสร้างก็ไม่เยอะนะครับ หรือท่านไหนรอชุดลุ้นก็รอประมาณ เดือนมีนานะครับตามที่ผู้สร้างแจ้งนะอันนี้คือชุดน้ำเลิกนะไม่ใช่ชุดลุ้นนะครับ ต่อไปนะครับ 1280นะครับนี่1280รายการล่างๆแต่ไม่ล่างนะผมบอกไว้เลยนะ2รายการนี้ ฮอตมากเลยนะครับผมคัดสรรมาให้แต่รายการ ที่เล่นหากันนะครับนี่1266นะรายการที่นิยมนะครับ รายการอื่นก็นิยมนะครับแต่คัดที่นิยมสุดนะครับใน เสมาปัจฉลุรายการที่1นะจะมีรายการที่13กับ14นี่แหละครับที่จะราคา ค่อนข้างจะ อัพขึ้น เรื่อยๆนะครับ ราคาค่อนข้างจะ อนาคตน่าเก็บนะครับนี่ ผมถือว่ามองว่าอนาคตไกลนะครับ2รายการนี้พี่ๆรอดู ได้นะครับสำหรับ2รายการนี้นะ2240นะครับพิจารณาตามเลขโค้ดเลยนะครับบางเหรียญผมก็ ไม่ได้อ่านเลขโค้ดให้นะครับ3710นะครับ นี่3710สวยๆแวบๆแบบนี้นะครับพี่น้องนี่ ต่อไปนะครับ5594นะครับ ต่อไปนะครับ3990นะครับ3990ต่อไปนะครับ5161นะครับ ต่อไปนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย4265นะครับพี่นั่น4265นะครับ ขอไปแบบเร็วหน่อยนะครับถ้าไหนอยากดูรูปเพิ่มก็ ทักมาหลังไมค์แล้วกันนะครับน้องจะถ่ายให้ดูทั้งหมดนะหน้าหลังนะครับนี่382นะครับ ต่อไปไปต่อ2237นะครับนี่ ต่อไปเลยครับ3477นะครับนี่ กล้องไม่ค่อยโฟกัส3477นะครับ ไปต่อเลยครับผม2712นะครับผม2712ต่อไปนะครับ3677นะครับนี่3677แล้วพี่ ต่อไปครับผม2519นะครับหมดแล้วนะครับสำหรับนวหน้ากากเงินนะครับ ผมก็จะมีรายการที่15แบ่งปันอีกนะ ประมาณ น่าจะ5เหรียญมั้ง <laughs> ไม่รู้หลุดมาจากไหนนะครับรายการที่5นะ เหลือมาได้ไงนะครับรายการที่5นะผมว่าผมคัดแบ่งปันกันไปแล้วนะครับนี่ รายการที่15ผมก็มีนะครับนี่เลขโค้ดตามนี้เลยพี่เนาะนี่ เลขโค้ดตามนี้แหละครับมี3601นะครับแล้วก็5731แล้วก็2440แล้วก็3661นะครับแล้วก็4759นะครับ รายการที่55หลุดมาได้ไงไม่รู้นะครับ โอเคนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามช่องฝากติดตามช่องสนใจรายการไหนเลขโค้ดไหนรุ่นไหนนะครับทักมาสอบถาม ID Line แล้วก็เบอร์โทรได้ครับสำหรับคลิปนี้รวยๆเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดสวัสดีครับ